สบายดีวันนี้ฮาสิมาต้มปูเนาะปูหินปูปูหน้าเฮ้ยปูหินฮาสิมามาต้มกินเนาะตอนนี้นำกก้ำฮอกะกำลังเดือดแล้วฮาสิเอาปูลงเลยต้มแบบนี้เลย สิ่ตัวไหนเหาอคะเอาฟาปกไปก่อนาทีสุกเราทาประมาณสิบนาทีนะห้าหกนาทีนี่ก็ได้ละ มินิซิมาต้ม,มกินนะปูหิน้ยตอนนี้กับพันไปแลบมานานาทีนะ เปิดมามันคือสีสุกแล้วแองนี่โอ้ยงามขนาดสบปิ้นก่อนจากนั้นมันก็สีสุกแลวโตใหญ่เลยบูแมนปูทะเลเดอ้อนี่ปูห้อยปูหินแต่มันกะ ไงปูทะเลเนี่ยพิ่นไว้จากน้อยจากอีกซองนาทีเนะสังซานนาทีไม่นีเดดแห้งข้ามนะ សំបងញោមតេនីពូរបស់ហៅក៏ស៊ុខហើយណាអញ្ចឹងយកลงໃສ່ចានទៅ សុំទោសតែមែនចានតែ

hoàn hoàn cam phụ, hú sực mình kẹ nhạc nó, cả mình kẹ nhạc hoa hoa ໃສ່ເວລາດົນເກີນໄປເมันสิมันสิຍມັນແກ່ຍາກເຮົາ